สวัสดีค่ะ เบิ่งเสือเด้อค่ะ เบิ่งเสือเด้อค่ะ สโลแกนอ่านเอาเด้อค่ะ นี่แหละตามนี้ละค่ะ เมลี่ขี้เมา สาวคุณหารผู้นี้ละค่ะ กินสเต็กมาเด้อพี่น้องมากินสเต็กกำลังเว้าเรื่องสิไปเที่ยวเรือแม่น่ะอยากไปอยู่ดอกเพราะสิไปถ่ายคลิปมาให้พี่น้องเบิ่งเพราะว่าเที่ยวก่อนพุ่นไปเทื่อนึงแล้ว แล้วเคยถ่ายคลิปอยู่ แต่ว่าประสบความสำเร็จเพราะว่าไปพอลงเรือเสร็จ เรือเจอหิมะฮากพี่น้องเอ้ยฮากแตกฮากแตนค่ะ หลับสลบดีแต่ว่าฝรั่งผู้หญิงเขาเห็นว่าแม่น้อยฮากหลายฮากจนเป็นตาอีตน
Jävla hål.
เขาก็เลยเอายามาให้กินหลับน็อก ขากลับลุกขึ้นบ่ได้กิน กินข้าวได้สองสามคำนี่แหละบ่คุ้มเงินดอก สโกล
Skål.
ชนแก้วค่ะ ถึงสิกินแตกต่าง แต่ก็อยู่กันได้พี่น้อง มื้อนี้ไปโบสถ์ลงไปสุสาน กลับมาขี้คร้านเฮ็ดกับข้าวก็เลยซื้อหมูมาเฮ็ดสเต็กมันง่ายแป๊บเดียวสเต็กมีหน่อยลงให้เบิ่งแล้วนะคะ วิธีการเฮ็ดสเต็กบ่ถึงสิบนาทีค่ะ บ่ต้องหมักบ่ต้องหยังแซ่บเห็นบ่คะเนี่ย นุ่มน่ากินด้วย บ่กระด้างบ่หยังนะคะแซ่บ ขนมปังกระเทียม อร่อยจริงๆ เฮ้ยเบิ่งว่าวิถีชีวิตอยู่จั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้อง ถ้าวันศุกร์ก็กินข้าวร่วมกันแบบนี้แหละ มีหยังก็นั่งคุยกันในโต๊ะกินข้าว เพราะว่าวันธรรมดาก็ต่างฝ่ายต่างกิน ถ้าแม่น้อยบ่ถ่ายคลิปก็ ยกจานข้าวไปกินผู้เดียวอยู่ในห้องครัวบ่อยู่ในห้องนอน ถ้าบ่ได้ถ่ายคลิปก็นั่งกินอยู่เก้าอี้นี่แหละค่ะ ถ้าบ่ถ่ายคลิปก็นู่นแหละห้องนอนค่ะ ฮัลโหลใต้ยัน
Va? Ja. Jag mår det.
Ta det lugnt imorgon kan jag bakfull kan inte gå ut på centrum.
Jo, kan gå.
ฮะ
Kan gå.
Tror det?
Ja.
เราก็เล่าว่า
Bicycle.
เราเจ้าเมิดอีกแล้ว
Inte köra bil.
กินค่อยๆแล้วกินซ่าๆมื้ออื่นเขามีตลาดนัดมีโซ่รถเก่าในเมือง ว่าสิปั่นจักรยานไปถ่ายคลิปมาให้พี่น้องเบิ่งสิรอดบ่ค่ะคันมื้อนี้แม่ใหญ่น้อยเมามื้ออื่นเมาค้างก็หมดสิทธิ์แล้วล่ะตายอยู่ในที่นอนเนาะ
Åh.
เขามีโซ่รถเก่าแล้วก็ หน้าร้านไทยเขามีน้องคนไทยเฮ็ดขนมขายแล้วก็เขานัดใจร่วมใจกันแต่งชุดไทย Imorgon de ska ha Thai kläder Thai klänning på Thai tjej den eh, ut ute affären och de har säljer thai mat också.
Ja.
Men jag tar ju inte.
มื้ออื่นมีงานตลาดนัดนำแล้วก็มีโชว์รถเก่าแล้วก็ร้านไทยเพิ่นให้คนน้องคนไทยไปขายอาหารได้เนาะค่ะก็มีน้องหลายๆคนเพิ่นเฮ็ดกับข้าวขายคันแม่ยายน้อยบ่เมาค้างแม่ยายน้อยสิไปถ่ายมาให้เบิ่งคันเมาค้างก็แล้วกันไปเนาะค่ะบ่บ่ติดบ่สัญญาเด้ค่ะ
You talk with one people?
แน่ talk talk with the prata med YouTube du kan prata art inga fara. Vill du skål med mig?
Ja, skål.
Skål. ฉันละคน
Det var god.
เขานัดใจเอ่อเขาร่วมใจนัดกันเฮ็ดเอ่อบ่แม่นเฮ็ดแต่งชุดไทยเนาะค่ะมื้ออื่นถ้าว่าบ่เมาค้างก็สิไปถ่ายมาให้เบิ่งนะคะถ้าว่าเมาค้างก็บ่ได้ถ่ายนะคะเพราะว่าบ่สัญญานะคะว่ามื้อนี้สิกินฮอดไสนะคะอืมกินเพื่อพี่เพื่อน้องอืมอ้ำน่ารักจากใจจ้า